สวัสดีครับ สวัสดีเป็นทางการครับผม2 ทุ่มมาให้กำลังใจผมได้เนาะ2 ทุ่มตรงมาให้กำลังใจบ้านหนุ่มนามน หนุ่มพรไพศาลได้นะพี่น้องเนาะหนุ่มนามนคนแสงเหนือเนี่ยให้กำลังใจผมได้ ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเนี่ยเข้ามากดเริ่มกดได้ให้ก็ขอขอบคุณมากๆที่มาให้กำลังใจผมก็ขอขอบคุณกำลังใจเด้อพี่น้องตอนนี้ก็ได้เป็นนายพันแล้ว ซับครบแล้ว1,000 ซับ ตอนนี้ก็เหลือ รักกิโลเนาะรักกิโลเนี่ยเหลืออยู่มาให้กำลังใจผมได้นะพี่น้องเนาะผมขอขอบคุณพี่น้องทุกคนแวะมาให้กำลังใจ ตอนนี้ก็ตามหารักกิโลต่อไปตอนนี้ก็นั่งเก็บเหรียญรอไปนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนตอนนี้กำลังเก็บเหรียญรอพี่น้องอยู่เนาะให้กำลังใจทักทายกันได้ ให้กำลังใจ2 ทุ่มตรงก็ให้กำลังใจผมได้ก็ขอขอบคุณนะอากาศก็จะไม่ค่อยร้อนเท่าไรไม่ค่อยหนาวเท่าไรพอดีพอดีวันนี้อากาศพอดีเลยเนี่ย ไม่หนาวไม่ร้อนไม่ร้อนไม่หนาวเนี่ยพอดีพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพูดมาคุยมาให้กำลังใจผมได้เด้อนี่วันนี้ก็ถอดหมวกออกแล้วเออเนี่ยถอดหมวกออกแล้วนี่ ผมเริ่มยาวแล้ว ผมเริ่มยาวแล้วตอนนั้นโอ้ยเออเนี่ยสั่นกิ๊กๆเลยเนี่ย อันนี้ก็เริ่มยาวแล้ว เริ่มยาวแล้วก็ ตอนนั้นแขกเอ้ยเป็นนั่งซับประงกในร้านตัดผมเขาก็แขกซะจนถึงหนังหัว <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อขอบคุณทุกเรื่องทุกไรขอบคุณทุกกำลังใจก็มาทักทายให้กำลังใจผมได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาพูดมาคุยกันมาให้กำลังใจซึ่งกันและกันไม่เป็นไรหรอก มีเวลาว่างก็มาไม่มีเวลาว่างก็ไม่เป็นไรนะพี่น้องเนาะ ว่างก็ให้กำลังใจผมได้ไม่ว่างก็ไม่เป็นไรให้ มาบ้านผมก็ไม่ซีอะไรหรอกสบายๆนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณทุกคนทุกใจ ขอบคุณทุกกำลังใจ2 ทุ่มนึงก็มาให้กำลังใจผมได้เนาะ2 ทุ่มเป้งเนี่ยก็มาให้กำลังใจได้เออพี่น้องเนาะทุกคนเลยเนี่ย2 ทุ่มก็มาให้กำลังใจมาทักมาทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณพี่น้องทุกคน ขอบคุณทุกคนทุกไร่ ผมพูดมาคุยมาให้กำลังใจกันได้มาทักมาทายกันเนาะ ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อที่แวะมาให้กำลังใจ เข้ามาทักมาทายให้กำลังใจซึ่งกันและกัน